สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ผม Red DeMon นั่นเอง ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับข้อดีและข้อเสียของโกโจนะครับ ก็มาจากเรื่องมหาเวทผนึกมารนั่นเอง ชื่อของมันก็โกโจซาโตรุนั่นเอง ก็สำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำข้อดีและข้อเสียของมัน แต่ว่าเวลของมันเนี่ยอยู่แค่เลเวลหนึ่งเท่านั้นนะ ซึ่งทำไมผมถึงเอายังยังไม่ปั้นเวลมัน เพราะว่าข้อดีของมันเลยเนี่ยในความคิดของผมอ่ะ คือมันเป็นพวกสายหยุดเวลาเหมือนพวกโจทาโร่นั่นเอง ก็บอกไว้ก่อนเลย ก็มาเดี๋ยวเราจะไปรีวิวให้ดูก่อน แล้วเราค่อยมาพูดถึงข้อดีและข้อเสียของมัน หรือถ้าผู้ชมหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้กันแล้ว แต่ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าอยากจะเอามารีวิวอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเผื่อบางคนยังไม่รู้นั่นเอง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับผม เข้าไปอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งโกโจเนี่ยใช้เงินวางที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ นั่นเอง ก็ผมขออนุญาตวางเป็นตัวอื่นรอก่อนแล้วกัน วางให้เงินมันถึงก่อน เดี๋ยวผมจะวางโกโจตามนั่นเองก็สำหรับโกโจเนี่ยจะเป็นตัวสายหยุดเวลาเหมือนกับพวกประเภทโจทาโร่ ผมก็เลยสนใจแล้วก็จะเอามาทำข้อดีและข้อเสียให้นั่นเองนะครับ เพราะว่าโกโจเนี่ยเป็นตัวมาใหม่ด้วยนั่นเอง ตี เอ โอ อี ด้วย แต่ว่าโกโจเนี่ยก็ค่อนข้างแพงนะ เนี่ยโกโจเนี่ยค่อนข้างแพงแล้วก็มันเป็นตัวใหม่ไงผมก็ยังปั้นยังไม่ถึงเวลแปดสิบนะ ก็ damage อาจจะยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าก็จะมาทำให้ดูนั่นเองว่ามันก็ไม่ได้แย่นั่นเองนะ ในการที่เอามาใช้นะ โอเคมาท่านผู้ชมก็ตอนนี้เนี่ยผมยังใช้เป็นหนังสือในการวางก่อนนั่นเอง เดี๋ยวรอเงินถึงก่อน เดี๋ยวเราจะมาวางไปทางด้านของโกโจกัน ก็เดี๋ยวผมต้องวางบูม่านะครับผม เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมีเงินไม่ถึงนั่นเองนะ ก็ต้องวางบูม่าด้วยนั่นเอง อันนี้ก็ต้องรอไปก่อนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมวางโกโจได้เลยนั่นเองนะ โอเคท่านผู้ชม ผมวางโกโจได้เป็นที่เรียบร้อยละ มา ผมวางเลยแล้วกัน เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม นี่การโจมตีของมัน นี่โคตรเท่เลย แต่ว่าแปดวิตีครั้งนั่นเองนะครับผมสำหรับการวางตอนแรก damage อยู่ที่ห้าสิบนะครับผมสำหรับเวลแรกเนี่ย damage อยู่แค่ห้าสิบนะ โอ้มีตัวหลุดด้วยท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขออนุญาตวางหนังสือไว้ด้านหลังด้วยกันไว้ก่อนนะผม โอเคสำหรับโกโจเนี่ยขั้นแรกเนี่ยจะเป็นประมาณนี้นะผมวงประมาณนี้ตีเป็น เอ โอ อี ทั้งวง damage ที่ห้าสิบวงอยู่ที่ยี่สิบห้านะผมนี่ประมาณนี้ บุ้มเท่เหมือนกันนะครับผมสำหรับโกโจเนี่ยขั้นต่อไปเนี่ยอัพสี่ร้อยห้าสิบบวก damage อีกยี่สิบห้านะครับผมอย่างอื่นไม่บวกเลย อัพไปประมาณนี้อ่ะฮะก็แค่บวก damage อย่างเดียวนะผมอย่างอื่นไม่เกี่ยวกันเลย แต่ก็จะทำให้ตีแรงขึ้นนั่นเองนะนี่ปุ๊บเริ่มตีแรงแล้วขั้นต่อไปเนี่ยใช้อีกห้าร้อยห้าสิบบวก damage อีกยี่สิบห้าวงวงไม่เกี่ยวอะไรทุกอย่างไม่บวกเลยบวกแค่ damage ยี่สิบห้าตอนนี้ก็ยังตี แปดจุดห้า วิตีครั้งแล้วก็ damage อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับผมถือว่าแรงมากถือว่าแรงมากเลยนะตอนนี้มันไม่เชิงแรงมากหรอกผมว่าเฉยๆอะตอนนี้ <laughs> โอเคขั้นต่อไปนี่ใช้ หนึ่งพัน นะครับผมบวกวงอีกห้าลดเวลาโจมตีสองวิบวก damage อีกหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็กลายเป็นรับอ่ารับบูเรฟบูรับเรฟบูอะไรประมาณนั้นนะผม เอาไปอ่าตอนนี้กลายเป็น ตี เอ โอ อี แบบแบบทรงกรวยแล้วนะครับผมนี่เป็นวงมาเงี้ยแต่ว่าเหลืออยู่ หกจุดห้า วิในการโจมตีนั่นเองโอ้โหดูดิท่านผู้ชม นี่มันจะเป็นแสงสีฟ้ามานะครับผมโอ้โหสวยมากสวยมากแล้วก็จะกระโดดลงไป เหมือนมันกระโดดไปเก็บปะผมไม่มั่นใจอ่ะ มันอารมณ์เหมือนกับ warp warp ไปเก็บอ่ะแล้ว warp กลับมาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมค่าต่อไปเนี่ย up เอ่อหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบวก damage อีกร้อยสี่สิบ ปึ๊บนี่โหตอนนี้วงเริ่มวงแบบมันพอๆเดิมนะแต่ damage เนี่ยสามร้อยหกสิบแล้วนั่นเองอันนี้แค่เลเวลหนึ่งนะเนี่ยดูดิ อือหือ ขั้นต่อไปเนี่ยบวกวงอีกห้านะครับผมเวลาไม่มีนะครับผมไม่ได้มีลดอะไร damage เนี่ยบวกอีกสองร้อยนั่นเองแล้วก็บวก infinity นะครับผมบวก skill infinity เข้ามา up เลยหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อ่าก็ตอนนี้เนี่ย damage อยู่ที่ห้าร้อยหกสิบนะครับผมวงอยู่ที่สามสิบห้า หกจุดห้าวิตีครั้ง แล้วก็มีท่าโดเมนปะน่าจะว่า domain domain ประมาณนั้นนะผมเป็นท่าอัน skill มันนั่นเอง ก็ผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าสำหรับเจ้าโกโจเนี่ย วงเนี่ยใหญ่กว่าพวกดีโอกับโจทาโร่นะครับผมส่วน skill domain เนี่ยก็เป็นอารมณ์เหมือนกับหยุดเวลานั่นเองอ่ะเดี๋ยวผมกด แต่ว่าผมอยากจะกดนะครับผู้ชมแต่มอนก็ตายผมกดให้ดูแล้วกันปุ๊บเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นี่เป็นทุกอย่างเป็น infinity เป็นสีดำแล้วก็นี่ สวยมากนะผู้ชม อือหือนี่สวยมาก ซึ่ง cooldown อยู่ที่สองนาทีนะผมสำหรับท่านี้ cooldown อยู่ที่สองนาทีนั่นเองก็สำหรับโกโจเนี่ยเป็นตัวที่โคตรเท่เลยผมว่าหลายๆคนเนี่ยอยากได้แน่นอนเพราะมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเท่มากๆเลยนั่นเองนะ หลายๆคนเนี่ยค่อนข้างอยากได้แล้วก็ดีกว่าโจทาโร่กับดีโอด้วยนั่นเองนะผมผมบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวนี้น่ะดีกว่าเพราะว่าโอ้โห ตี เอ โอ อี ด้วยวงก็กว้างกว่าด้วยหยุดเวลาได้เหมือนกันด้วยเห็นปะแค่นี้ก็รู้แล้วว่าตัวไหนดีกว่าแล้วก็ damage เนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะก็ถือว่าดีสุดๆนะครับผมสำหรับตัวนี้ถือว่าดีสุดๆไปเลยโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ได้สู้กับบอสเลยแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันสามารถไปได้ยาวๆแล้วเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ได้สู้กับบอสเลยนะอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนมันหยุดเวลานะเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้มันตีอีกรอบก่อนเนี่ยพอมันตีปุ๊บเนี่ยอ่ะอันนี้คือตีเสร็จแล้วนะแล้วพอเวลาหยุดเวลาจะเป็นอย่างนี้ ปุ๊บเห็นป่ะท่านผู้ชมดู นี่หยุดเวลา เนี่ยแล้วคือมันหยุดเวลาได้นานกว่าโจโจ้กับอ่านานกว่าโจทาโร่แล้วก็ดีโออีกนะผมบอกไว้ก่อน คือนานกว่า มาประมาณวิวิหนึ่งอ่ะอ่ะนานมามาประมาณวิสองวิอ่ะประมาณนั้นอ่ะไม่มากกว่านั้นหรอก นานกว่าวิสองวิเลยนะครับผมเป็นผลต่อเกมมากเพราะว่ามันนานกว่านั่นเองนะ น่าใช้น่าใช้ตัวนี้น่าใช้ ไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้นะสำหรับไอ้โกโจเนี่ยไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้แต่ถ้าอัพก็จะดีนะเพราะว่ามันตี เอ โอ อี ได้ด้วยไง อ่าอันนี้ก็บอกไว้ก่อนเลยว่าอัพก็ได้นะมันก็ดีนะมันตี เอ โอ อี ได้หกวิ หกจุดห้า วิตีครั้งก็ไม่แย่นะ เอาจริง หกจุดห้า วิตีครั้งก็ไม่ค่อยแย่เท่าไหร่ อืมก็เดี๋ยวรอให้มันตีบอสเสร็จก่อนเดี๋ยวเราจะไปบอกข้อดีและข้อเสียของมันแล้วกันนะนี่บอสออกมาเรียบร้อยแล้ว ผมขายโกโจทิ้งก่อน คือตอนนี้บอสออกมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผม โอเครอให้มันเข้ามาหยุดเวลา ตึ้ง เฮ้ยบอสไม่ติดหยุดเวลาเหรอ อันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมบอสไม่โดนหรือว่าผมกดพลาดไปรู้น่าจะน่าจะเป็นเพราะผมกดพลาดด้วยแหละ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะโอเคก็จบแล้วเดี๋ยวเราไปบอกข้อดีข้อเสียในตรงหน้าล็อบบี้กันดีกว่าโอเคเรามาพูดถึงข้อดีและข้อเสียของโกโจกันดีกว่า สำหรับโกโจเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาที่ข้อดีกันก่อนเลยข้อดีของโกโจคือตีเป็น เอ โอ อี ตีแรง แล้วก็วิเนี่ยในการโจมตีเนี่ยถือว่าไม่มากจนเกินไปหยุดเวลาได้ด้วยหยุดเวลาได้นานกว่าโจโจ้แล้วก็เอ้ยหยุดได้นานได้กว่าโจทาโร่แล้วก็ดีโออีกด้วย ที เอล อี อันนี้ก็ค่อนข้างโอเคถ้าจะถึงเวลแปดสิบเนี่ย damage ก็จะสูงกว่านี้อีกนะอันนี้เวลหนึ่งเนี่ยยัง damage ห้าร้อยหกสิบเลยถือว่า damage เนี่ยสุดมากๆเลยนะผมสำหรับตัวประเภทหยุดเวลาเนี่ยและอีกอย่างคือหยุดได้ประมาณ หก หกวิกว่าๆนะตอนที่ผมไปจับเวลาดูอะมันหยุดเวลาได้หกวิกว่าๆซึ่งหยุดได้นานกว่าโจทาโร่ กับดีโอเพราะโจทาโร่กับดีโอมันอยู่ได้ประมาณห้าวิ มั้งประมาณห้าวิกว่าๆหรือห้าวินี่แหละประมาณนั้นนะ มันอยู่ในช่วงนี้เลยก็เลยดีกว่านั่นเองต่อไปเนี่ยเรามาที่ข้อเสีย สำหรับข้อเสียเนี่ยคือโกโจเนี่ยราคาค่อนข้างแพงในตอนวางตอนแรก แต่พออัพเป็น ที โอ อี แบบกลวยได้เนี่ยมันก็จะราคาถูกทันทีคือตอนช่วงแรกที่เป็น เอ อี แบบวงทั้งวงอ่ะ คือราคามันแพงมากเวลาที่จะอัพเนี่ยอืมแล้วก็อีกอย่างคือเป็นตัวที่ ต้องไปสุ่มหามันไม่มี อี โว นะไม่มี อี โว ต้องสุ่มหาเอา แล้วก็โกโจเนี่ยก็ยังมีข้อเสียอีกบางอย่างนะผมเช่น ถ้าเกิดว่าเราจะปั้นโกโจเนี่ยแนะนำให้ไปปั้นตัวอื่นก่อน เพราะว่าโกโจเนี่ยเป็นตัวสายหยุดเวลาไงก็ยังไม่เน้น แล้วก็จากที่ผมดูมานะตอนที่ผมไปรีวิวเนี่ยอันนี้คือผมไม่รู้เป็นบั๊กหรือเปล่านะผมกดหยุดเวลาแล้วบอสมันไม่หยุดหรืออาจจะเป็นเพราะบอสมันไม่มีมันไม่สามารถโดนหยุดเวลาได้อาจจะเกี่ยวด้วยอันนี้ก็ไม่เชิงข้อเสียมั้งแต่ผมมองว่าข้อเสียของโกโจเนี่ยน้อยมากส่วนมากจะเป็นข้อดีเพราะเป็นตัวสายหยุดเวลา ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยคงมีเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยกดติดตามให้ด้วยแล้วกันแล้ววันนี้ see you again แล้วเจอกันนะไปละบาย